วันแดง
เห็นรุ่นพี่เห็นรุ่นผู้ใหญ่เขาพูดถึง
ทำงานตะวันแดงเนี่ยเดือนชนเดือนนะ
อืม
เงินเดือนไม่เหลือนะ
อืม
นี่โอกาสดีแล้วเป็นบุญวาสนาที่ได้ไปเจอบอสโจกับลูกสาวกับสาวน้อยเนี่ย
อืม
ช่วยขึ้นเลย เป็นหอดบุญและอีกอย่างหนึงก็เข้ากระสางแต่ความดี
อืม
คิดดีทำดี สิ่งดีๆมันจะตามมาเรื่อยๆ FC มันก็สนับสนุน FC แล้วเป็นคนตัดสินตัดสินว่าอุ้ย สมควรที่จะสนับสนุนไหมสมควรที่จะดูคลิปไหม
ครับ ครับ
ให้กำลังใจเรา อ่า เขาให้กำลังใจ
ครับ
พี่ว่าละขอไวไฟแน่
ไปไปแม่ไม่ได้ใส่จะกระเทียมตัวบลอด
อยู่ป่าเลยนี่มันบ่มี
โอ้
มันมีเน็ตเนี่ย
ย
เนี่ยมันเขามาเบิ่งหลายคน
เพิ่นกำลังซึ้งกันไหม
กำลังสึ่งอยู่
มันให้
อุ้ยเขาบอกประสบการณ์เดือนหกหมื่นบาทตัวเราสิมาได้ตัวนี้
ค่ะเอ้ย
น้ำตากำลังหงหน่วยไหลกับขึ้นเกือบ
มัน น้ำตาไหลเจ้าเอาห้ามาฝากไหม
ทู่ทู่ใส่ทู่
โอ้โหพี่เมฆเขามาขอไว้ไปพี่น้อง
ทู่วันดีกันดิ
ข่อยจะเอา
ไอ้ ไอ้เอาเคียงไอ้มา
คอนเทนต์ไหนนี่กำลังสิน้ำตากำลังซึ้งกำลังเศร้า
จะต้องเตือนสิ
ตลกมาก
โอ้โหพี่เมฆเขามาขอไว้ไฟมันกำลังบอกกันโอ้แทบ
แทบช็อก นี่นี่เรามันแทบช็อก
นั่งนั่งนั่งเล่นลูกนั่งเล่น
ช็อก
ครับ
เอาพี่น้อง
นะพาไปเก็บ
เดี๋ยวพาพี่น้อง
เราสิพา
หัว
ชมห้องพ่อเลยพ่อให้ดู
ไปเบิ่งความสำเร็จอีกเทื่อหนึง
นี่
หืมเข้าไปได้บ่
เอาไอ้ไปเก็บคลิปเลยมียังก่อน
ได้นี่พ่อ ให้ลูกสาวถ่ายห้องเลย
ไปเลยไม่ยังไม่ได้ขึ้น
เอ้ยอันนี้ห้องนอนพ่ออ่านมาพ่อจะพา
เฮ้
ดูเลย
ดู
รีวิวรีวิวเลย
ย
หนึ่งสองสามห้องดูเลย
อันนี้ห้อง อันนี้ห้องเอาเอาเริ่มจากห้องพ่อกันชัยก่อนเอา
อันนี้ปะค่ะ
นี่ห้องคุณพ่อ
มา
แมน
อ่า
แทบช็อก
โอ้มีของน้ำไม่โตก่อน
แม่นครับอันนี้ห้อง
อื ม
ในตอนของน้ำเพิ่นจะเป็นแฟนนี่
นี่ห้องพ่อกันชัยนะคะ
ชมทัวร์ห้องคนให้มันครบ
อ๋อ
โอ้ของ
นี่นะแม่ละสิเฮ็ดบ้านซ้ำพ่อนี่ล่ะ
กว้าง เอ้ยเฮ็ดกะหาเก็บเงินเฮ็ด
เนี่ยเนี่ยแล้วก็
ตั้งใจหางานเก็บเงินเก็บเงิน
มีชมบรรยากาศวิวน้ำ
อ๋อ หนูก็งงน้ำสีฟ้า
อันนี้เพื่อนเป็นเพื่อน
เออน้ำสีเขียว
เพื่อนไอ้นี่มันเป็นตัวปรับสภาพน้ำ
อืม
เป็นเป็นผงเป็นเป็นผงปรับสภาพน้ำนะครับ
นี่นะคะ ทุกคนก็มาเจอกันกับบ้านฟ้าใสเอง
อันนี้ห้องห้องพ่อการ
เดี๋ยวพอ
แล้วก็มาห้องนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก
พ่อ ห้องรับแขก
ให้ห้อง เดี๋ยวแม่เขาปิดห้อง อันนี้ห้องน้ำรวม
ห้องน้ำรวม
นี่ อันนี้ก็ดูได้ สวยงาม
เออเขามาดูกว้างดีเนาะเบิ่ง
อืม
ครับ
หน้าทางนอกมันเป็นแบบบ่ใหญ่ปานใด
กว้างกว้าง
อืมกว้างกว้าง
อ่ะอันนี้ฟ้าใสทัวร์บ้านคุณพ่อการ
กัน
อยากได้บ่แม่
จากได้โยจังไดสิมีวาสนาลูกสาวสร้างอายุสิเนาะ
เอะ ห้องนี้เป็นห้อง รับแขกนี่นี่ที่เราห้องนี้ก็ผู้ใดจองนี่เอครับพอบ้าวได้นี่ข่อยสิบ่ได้นอนหลังคาบ่เนาะบัดนี้
อื ม บ้านของละ ของรับแขกมีสุอยางเลย
ครับ
ตู้เสื้อผ้า
คืองบประมาณที่พ่อทำเนี่ย
โต๊ะเครื่องแป้ง
หนึ่งจุดหนึ่งล้าน
ชุดหนึ่งแล้ว
ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อยู่ที่สี่ถึงห้าใช่ไหมเค
แสนบ่
สี่ถึงห้าแสนเฟอร์นิเจอร์
ตีสักสองสองล้าน
พ่อก็เลยว่า พ่อก็
ของ
หนึ่งจุด
เลยว่า
เรามีแต่แบบ
หนึ่งจุด
นั่นเลยค่ะ
ล้าน
เจ็ดรวมแล้วหนึ่งจุดหกหนึ่งจุดเจ็ดนี่แหละครับ
แบบแพงเลยได้เนี่ย
อู้ถ้าสิเฮ็ดคือพ่อก็ต้องมีเงินสองล้านอะ
มา ดูห้องที่สามห้อง
แต่มีเงินหาล้านคือพอว่าเจ้าเฮ็ดได้แล้วสองล้านน่ะเจ้าจะมีเงินเก็บตัวกัน
บ่เงินหาล้านก็เอาไว้ในอนาคตก่อน
อืม เพราะว่า
สองล้านนี้ค่อย
คุณพ่อที่ที่ผมเข้ามาอยู่กับทีมงานสาวน้อยเราเนี่ยพ่อกันชัยจะพูดให้ผมฟังตั้งแต่ที่เข้ามาอยู่กับแกแกบอกว่าแกกำลังดูเรื่องทำบ้าน แกก็เตรียมมาเป็นปีนะ
อืม
โอ้กว่าแพง
แผนเก็บเงิน ทำหลังนี้ ดูแบบ อันนี้ห้อง ห้องคุณพ่อติ๋วพ่อของพ่อกันชัย นี่
โอ้โห
แต่แต่มุมนี้เป็น
นี่ นี่
เอ้ยขาดใจอะนี่ใจแม่
นี่ อืม
นะพาเราพาชม
พัดมีครบซุห้อง
แอร์เราติดไว้ทุกห้อง
อืมเราเราสั่งเป็นสุดเลยเด้
อันนี้พอพอติ๋วยังคนเนี่ยเอาเราบ่เอาแอร์
อืมผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักแอแล้วก็เป็นแพ้เด้เป็นห้องสุดแบบนี่เลยค่ะ
ผู้เฒ่าว่ามาแอร์ อันนี้เจ้าที่ครับนี่
อ๋อ
เราเราสิเฮ็ดแบบเป็นแบบสุด
อันนี้เจ้าที่บ่ค่ะ
อืม ไอ้ครัวนี่ชอบครัวมากเลยโล่งๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมไปแวะบ้านอยู่ก่อนออกมาเนี่ย
กูเปียวเบาอยู่ว่ารถดำๆ
เออ เน็ตเน็ตมันไม่มีก็เลยไปแวะ
มา
อ้าวสวัสดีค่ะ ลูกสาวแม่สวัสดีค่ะ
ก็บ้านพ่อ
อันลอยมากินเขาว
ปลาขนมจีน
มีแต่
แกงน้องไม่
แม่ซื้อน้องใหม่อันตรงมาโยมลืมจะทั้งหมด
แม่ ตำบักฮุงนี่สุดยอดเลยบอกเลยว่า
จังว่าเดี๋ยว
อร่อยที่สุดในสามโลกแม่
เดี๋ยวคลิปต่อไปสิเอาสวน
ลงตลาดพ่อ
แม่เอาเลยไหม
แจกพาเที่ยว
ต้มน้องใหม่แหม่
อะไรที่เซ็นสามโลกไม่ครัวคนไหนตำคะ
คลิปต่อไปว่ากัน เอาคลิปนี้ฝากไปครบไป
ยัง
วันนี้ไม่ต่ำกว่าสิบห้าคลิป
แซ่บลง
โอ้ย
หลายหมอง
ผู้ใดมากกว่า
มีแต่แนวให้ทายเลยดิค่ะ
เออ ค่อยๆ เอาสวนค่อยไปทัวร์สวน
คุณน่ะ พ่อเราสามารถเด็กกินบักเงาะพอแอบใส่ได้ปะลอยกินค่ะบอก
จริงแต่ทุเรียนเนี่ยเขาแห่นบ่เป็น
เขาเห็นว่าได้
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
คนดังอะพี่เอ้ยมุกนี้อีกแล้วมามุกนี้อีกแล้วนี่น้ำอัดลมน้ำอะไรนะคะ
ปิดครับ
เตรียม นี่ มีก็มีแม่แม่ๆมาช่วยงานด้วย
เอา เมื่อกี้จบไปเออเอาแค่นี้เราจังไปเอาบรรยากาศแม่ก็พอมัน
เยอะเลย
ไปซื้อน้ำใหม่มาอยู่ให้จัง
นั่นๆพาไปพาไปชมห้องน้ำนอกบ้านของพ่อก็ได้
ยังมีอีกอยู่บ่ค่ะ
นั่นห้องน้ำก็สวยนะโครงสร้างใหม่ตั้งห้องน้ำกับน้องทั้งคนก็ได้นะ
เห็นแม่เห็นตาไป
ฮะ
ตาติ๋วนี่ พ่อ
เออบอจ้า
สวัสดีค่
พ่อของ
พ่อสวัสดีค่ะ
ะ
อันนี้น้องฟ้าใส
มาให้อยู่น้ำเนยด้วยจ้า หลังใหญ่ๆเลยอยู่น้ำเนยด้วย
ไปเดี๋ยวอยู่ตรงหน้าลงโล่งสำบายดีอืมหอมเนาะตำฮุงเดี๋ยวสิกินตำฮุงอยู่ซื้อแล้วไปต้มมาตลาดมาหันหอมหอม
แม่อันนี้รองเท้าผู้ใดยืมได้บ่
อืมใส่ไปก่อนลงจังมาเดี๋ยวแม่สิลงมาหุ่น
ยืมแป๊บเดียว ใส่แป๊บเดียว นี่นะคะเรามาชมห้องน้ำยังมีห้องน้ำนอกอีกด้วยค่ะแม่มาเบิ่ง บ่ผ่อนปรับ ปรับอันนี้เอา พ่อปรับแม่นปรับอันนี้ เบิ่งค่ะน้ำสีเขียว แล้วก็มีนู่นๆๆๆโอ้เป็นตาอยู่แรงค่ะ เป็นตาอยู่อีหลีอืมถ้ามีแล้วต้องเก็บเงินให้ได้สองล้านแล้วสิเอาบ้าน
เดี๋ยวเราไปรักบักทุเรียนพอกันใส่มาไว้ก่อนเฮาเฮาจะ
แล้วสิเฮ็ดบ้านส่ำอีพ่อนี่แหละสิเฮ็ดบ้านส่ำอีพ่อนี่แหละ
ยังเอาไปยังคุณบ่เกิด
นี่เลยค่ะ พอเราไปสวนบ่
หืม
ไปสวนไหม
ครบยัง
จะครบแล้วอีกหนึ่งนาที
เอาคลิปสวนก็ค่อยไปเอาสวน
เอาก็ย่างไปกันสิได้อีกคลิปหนึ่ง
เอาทีละอัน มาอัพคลิปก่อน
ดูครับพ่อละคือบ่มีอันนั้น
ฮะ
ไม่มีสัญญาณเลย
ถูกไหม
AIS นี่เลยค่ะหลวงปู่ทวดน้องฟ้าก็เอามาให้พ่อกันชัย ผู้ใดน่ะ
ไม่อยู่หรอวะวันแม่แก้มหมดหรือพ่อ
บ่ค่ะ
พ่อพ่อกับบับไก่
ยังยังค่ะ ยังบ่มาเลย
ใช่ไหม
ยังไม่มีใครมาอีกเท่เป็นตาอยู่เนาะพ่อ
แต่อยู่เพราะว่าพวกพ่อมาตอนลำเพลินโชว์มาเล่นน่ะ ออกมาดูนี่แหละ เราก็เลยว่าเราจะสร้างตรงนี้ แกก็บอกอยู่ แกแพลนไว้เป็นปีแล้วทหารแบบบ้านนั้นเนี่ยดีใจกับเพื่อน ความขยัน
นะคะอืมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะได้จะพาชมทุกซอกทุกมุมเลย เดี๋ยวเจอกันนะคะ